กัน ได้ไม่ได้เจอครีมมาตายหน้าหนุ่มๆเราเอามุกจุ่มมันพอได้เจินออก ไอ้นี่ได้กูจูบสักทีมันป่ามุกไปจุนปลวก ไม่ไหว คนยิงนะคุยบอยโรนนะ เฮ้ยคนยิงเราในช่วยไม่ช่วยไม่หวานแต่ว่าต้องให้อ้อมไว้ก่อน มึงแล่นุ่นต่างกันนะว่าโลกแขวบนี่กันอ้อมเปื่อนอย่างเจอนั่น ความหอมเนี่ยมันได้ดึงดูดในพ่อรับบาน ไอ้นี่มันไม่มีสิ่งดึงดูดเลยชวน ดมกะยาน
ดมกูได้ย่านก็ไม่เปล่ามึงดึงดูเถอะ ถ้าตาแต่ดูดเนี่ยดึงมันไม่ถึงอยู่เลยเอาของกูอ่านี่มันกูเชื่อมันมันจริงมันจริงมันจริง
ย้อนนี่ไตแกนุ่งกัน
คนใจเราเกี้ยนนมเมียเป็นพวงมาลัยรถ พอก้าวโกงแล้วกลิ้งคนคน
หน่วยไร
เจ้าได้แต่เราเต้นหน้ามีตายแล้วนะ
ก็กูไม่ต้องปลอกแล้ว นี่ไรตัวเวทนาไต ที่ดูดนุ่มมันรักตีขึ้นนั่นแหละปลำเงินมันเชื่อกินเตากู ต้องเอามือล้อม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  พอล้อมปลานูเจ็ดปล่อยไปล้อมปลานี้เอาเล่นเชี่ย นั่งล้อมอื่นแล้วแหละ วันนั้นเด็กมาเห็นมาตึงตามตำร้อยลุงกว่าก็เจดีย์ใจ กูยกจอกว่าจะบ้าบ้า มันเข้าเหลืองพุทธ เวลานอนให้ใจเห็นดมก้องว่าเมียเราเบ้อเปียบ วันนั้นก้อยดับกูจะว่าว่าดมเมียไปไหนก็แล้วอ้อยไปยิบหลักแรอยู่ปลาด้านหลัง คลำคลำไปพอพวกนุ่มกูนึกว่าเอฟก็พูดเด็ดรำตั้งรุ่น
มึงตายห้องอะไรแล้ววะ ได้โยดิกันแล้ววะ เปรต ได้จริงเมียพูดขี้ได้จริงกูยอมรับแล้ว ได้แต่ห้องเมียมึงไม่ได้จริง แซงไม่ตุ้มเลยพูดเมียขี้ได้ว่าแต่ไรเมียขี้ได้ตุ้มเลยดิ
นี่ตุ้มเปลือเตอได้ตกเป็นเส้นอยู่นั้น
เมียมึงนี่
กับ
ต้องเป็นแรนเนาะ
กับ
ไอ้ยะ แล้วก็
อ้างเลย
ต้องเป็นแรนเมียมึงนะ
กับ
ใจห้องเนี่ย ไม่ต้องเป็นแรนเพื่อเบอร์ลูกแม่ที่คนหัวกูว่าว่าเปื่อน
แม่เนี่ยยิ่งคนแต่มึงละเว้ย
กับกูเจ้าพรหมาจารีไอ้กูนั้นกูไม่อ่อนได้กับไก่นอกจากกับมึงกูไม่อ่อนได้ไก่ตี
อย่าแรงนะวิจารณ์ในมัตรี ฮอกเราไม่อ่อนได้ปัวแต่งานกับป้อมคืนแรกก็วางแป้นเจ้าคุณแม่ยาย
ใช่
ก็เจอโต้ไอ้เปื่อนก็เจอน้ำแดงมาให้
ทำไมร้อย
ตำเลือดเลย ไอ้ตึงเปื่อนก็ใจโรนี่ไว้ของไปนั่นนึกว่าเอามากิน เล่นน้ำแดงเม็ดกำได้น้ำเกี้ยวมันเลยทีนี้ มาตึงตรงไอ้เมียเบิดเบิดมันใจได้แหล่กวดเมียเราผมเข้าอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำเจียงเมียขัด เทไว้บนเตียงนอนพอว่าหลงผมตามมาจ้าน้องเอ็นน้องเหลือดเกี้ยวแบบนี้ปีนี้ตำนัดแรงมาไปลุงเอาดีแตกว่า
ฮะ ได้ห้องแล้วกันไอ้เหลือเที่ยวได้ห้องแล้ว เหลือเที่ยวเลยนะเฮ้ยมึงเหลาไปใจเลยเปรต ยายไหนได้ได้ได้ เนี่ยได้พวกเปรตตูเรจะปัดนี่ไอ้อุบาลจัดเปรตมาว่าเก้าวันเก้าเรื่องเปรตไร
เห็นมึงเล่นไงดีนะคุยตบตอนเดียวใจนะ
ตบใครอ่ะ
ตบมึงนะ
มึงลองแล่แต่พูดมึงลองแล่มึงลองตบกูลองแล่แต่มึงเจ็บที่มึงตบกูลองแล่ที่ป้าเขาตี ป้าเขาตีเอ๊ะเอ๊ะ ป้าตี เปรตแม่เอ้ยมาตบคนยิ่งไงรังแกคนยิ่งไงเปรตไอ้คนใจปลาเป็ดไม่กล้าว่าอะไรไม่เปรตเออ
มึงเล่นไงดีกูตบมึงนะ
ลองแล่นะ
กูตบจริงแหละ
ลองแล่แต่เปรตมึงลองตบแล่นะป้าก็ตีดิ เอ๊ะป้าก็ตี กราดเมียใต้โบดินแดงนี่เลย
มึงรู้เรื่องไอ้ไรกันนะ
อีตบเราน้อยเปรตก็ กูรำคาญกลัวเมียจริงเนี่ยพูดกลัวเมียจริงกูยอมรับกราดกราดเมียกราดแต่เปรตนี่กราดกูมากับเมียกูไม่กลัวนั่น
เตือน
เออ